พี่น้องครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ทำไมการจะสร้างบ้านหลังใหม่ ให้คนไทยทั้งประเทศอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ย มันถึงมีเงื่อนไข มีข้อแม้ มีกำแพงที่มองไม่เห็นบางอย่างกั้นเอาไว้ ทำไมการจะเขียนกฎกติกาการอยู่ร่วมกันใหม่ ที่เราเรียกโก้โก้ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย มันถึงมีคนออกมาบอกว่า เฮ้ย แก้ได้นะ แต่ห้ามแตะตรงนั้น ห้ามยุ่งตรงนี้ วันนี้ลุงจะมาเจาะให้ลึกถึงแก่นเลยครับ กับประเด็นข่าวที่ว่า ประชาธิปัตย์ขีดเส้นตายแก้รทน แตะไม่ได้หมวด1หมวด2เดิมพันนี้เพื่อใคร เอา มาว่ากันเลยพี่น้อง เรื่องของเรื่องก็คือ เมื่อไม่กี่วันมานี้ในสภาอันทรงเกียรติของเรา ได้มีการถกเถียงเรื่องการแก้ไข